สวัสดีค่ะ นิพาพรเทียนแดง นักโภชนาการปฏิบัติการ กลุ่มงานโภชนศาสตร์โรงพยาบาลแม่สอด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิการบุญเปื่อง สาขาธุรกิจอาหารและโภชนาการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลล้านนาตากค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตเมนูอาหารนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะคะ เมนูวันนี้เป็นอะไรคะ
เมนูวันนี้นะคะเป็นผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดค่ะ
เมนูของเราวันนี้นะคะก็คือเป็นเมนูที่มีพลังงานสูงนะคะ โปรตีนต่ำนะคะ แล้วก็มีปริมาณฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและโพแทสเซียมต่ำด้วยค่ะ ส่วนประกอบที่ใช้มีอะไรบ้างคะ
ในส่วนประกอบนะคะก็จะมี หนึ่ง วุ้นเส้น หนึ่งร้อย กรัม สอง กุ้งสด ห้าสิบ กรัม สาม ถั่วงอก ห้าสิบ กรัม สี่ ไข่ขาว หนึ่ง ฟอง ห้า ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา หก น้ำมะขาม หนึ่ง ช้อนชา เจ็ด น้ำตาล หนึ่ง ช้อนชา แปด น้ำมัน หนึ่ง ช้อนชา เก้า ใบกุ้ยช่ายเล็กน้อยค่ะ สิบ จะเป็นหอมกับกระเทียมเล็กน้อยค่ะ
ในส่วนของภาชนะและอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
ในส่วนของภาชนะนะคะ จะเป็น หนึ่ง กระทะไฟฟ้า สอง ทัพพี และ สาม ช้อนค่ะ
ต่อไปนะคะก็เริ่มวิธีการทำได้เลยนะคะ ขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะนำน้ำมันใส่ลงไปในกระทะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำหอมกับกระเทียมนะคะ มาเจียวจนเหลืองค่ะ พอหอมกับกระเทียมเจียวเราเจียวจนเหลืองแล้วนะคะ เราจะนำกุ้งนะคะ ลงไปผัดต่อค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะผัดกุ้งพอสุกนะคะ พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ เราจะเติมน้ำไปเล็กน้อยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราจะปรุงรสปรุงรสด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมะขามค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ คนจนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่วุ้นเส้นลงไปผัดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะไม่ผัดวุ้นเส้นนานนะคะ เพื่อที่ว่าวุ้นเส้นจะไม่เละค่ะ พอวุ้นเส้นเริ่มสุกนะคะ เราจะพักวุ้นเส้นไว้ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไข่ขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะยีไข่ขาวนะคะ พอให้ไข่ขาวเริ่มสุกนะคะ จับตัวเป็นก้อน แล้วก็จะนำเส้นมาคลุกเลยค่ะ พอไข่ขาวสุกนะคะ เราจะใส่เป็นถั่วงอกค่ะ พอถั่วงอกเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่เป็นใบกุ้ยช่ายค่ะ ผัดอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปค่ะเราก็จะจัดใส่จานนะคะ ผัดไทยของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูจานนี้หอมมากเลยนะคะ อาหารจานนี้ค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ